สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต Booking.com
ก็เป็นมาดากัสการ์ที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าแค่เมืองหลวงอ่ะก็มีอะไรให้ดูเยอะแล้วนะ ส่วนที่เดินมาข้างบนคือมีทุกอย่าง ก็เลยไม่รู้จะนิยามตลาดนี้ว่ายังไงดี คือแล้วมันยาวมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมเดินลงมา เราจะเห็นร่มแบบเนี้ย มันจะร่มเป็นผุบๆๆๆลงไปจนถึงตรงนู้นเลยอ่ะไม่รู้จะเดิน ทั่วหรือเปล่า มองไปรอบด้านก็จะเห็นวิวแบบสวยมากเลยอ่ะ อยู่รอบด้านเลย คือมันอยู่ที่สูงเนอะเนื่องจากว่าตรงเนี้ยอยู่บนเนินเขา ก็กว่าจะนั่งมาถึงรถติดพอสมควร แต่พอมาถึงตรงนี้ก็แบบสวยเลยค่ะ ลีเมอร์เนี่ยมีเฉพาะที่มาดากัสการ์เท่านั้น เวลาเราเห็นอยู่ที่อื่นเนี่ยก็คือเอาไปจากมาดากัสการ์ ที่นี่เนี่ยที่ลีเมอร์พาร์คอ่ะเขาจะปล่อยเลยไม่มีกรงนะ ปล่อยลีเมอร์ให้อยู่หากินอย่างนี้เลย แต่ว่ามี feed วันละ4รอบนะ ห้ามเข้าใกล้เกิน 2 เมตร แต่เวลาเรายืนเฉยๆอ่ะเดี๋ยวมันมาเองเหมือนตรงเมื่อกี้เราก็ยืนเฉยๆอย่างเงี้ยเนาะน้องก็มาเองเลยจ้ะวนรอบๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มาเดินรอบๆเองอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นมากเลยทุกคน เพราะว่า เรามาถึงประเทศมาดากัสการ์จนได้ค่ะ เป็นประเทศที่ 144 ของเรา คือมันเหมือนแบบผัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อยๆอ่ะ ตอนจะมาตอนโควิดก็มีโควิดก็ไม่ได้มาก็ผัดมาเรื่อยๆ จนในที่สุดวันนี้ได้มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา explore มาดากัสการ์ไปด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้ที่นั่งอยู่คืออันทนานาริโวค่ะ เรียกสั้นๆกันแล้วกันเนอะหลังจากนี้ทาน่าทาน่ากันแล้วกัน คือชื่อยาวมาก งั้นเราเรียกเมืองหลวงของมาดากัสการ์สั้นๆว่าทาน่า งั้นจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆสำรวจ ข้างหลังนี้ก็มหาวิหารประจำเมืองเนาะ เดี๋ยวไปที่นี่กันค่ะ จริงๆเดินไม่ไกลจากโรงแรมเลย โรงแรมอยู่ตรงนี้เองข้างหลังอ่ะ แล้วก็เดินลงมาตรงโบสถ์ แล้วก็เดินเลี้ยวลงมา ตรงนี้มันจะเป็นตลาดซึ่งใหญ่มากเลยอ่ะ ตลาดนี้เขาเรียกอานาลาเคลลี่ ก็จะเป็นตลาดที่มันเหมือนไม่ใช่นักท่องเที่ยวมาเดินนะ มันเป็นตลาดของคน local อ่ะที่เขามาซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ผักผลไม้ ไข่ อาหารสดอะไรอย่างเงี้ย คือขายทุกอย่างอ่ะ เรียกว่าเป็นตลาดที่ขายทุกอย่างเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่6โมงเช้าไปจนถึงทุ่มหนึ่งของทุกวันเลย แล้วดูข้างล่าง ดูข้างล่าง ดูความ ล่มพึบอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆเนอะ เพราะว่าเรามาถึงก็เย็นแล้วแหละ แต่ว่าตลาดก็ยังไม่ได้ปิด เดี๋ยวลงไปดูกัน ไม่รู้จะนิยามตลาดนี้ว่าเป็นตลาดขายอะไรดีคือมีทุกอย่างร้านนี้ขาย จักรเย็บผ้าร้านข้างๆขายเครื่องพิมพ์ดีด ตรงกันข้ามร้านนั้นขายไก่สับซึ่งเป็นไก่สดอะไรอย่างเงี้ย เดินลงไปนิดนึงก็จะเป็นเหมือนตอนนี้เริ่มเป็นแบบคาเฟ่ที่แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือไอ้ถนนทรงแบบเนี้ยเนาะทุกที่ในโลกก็จะแบบมีคนทำเป็นแบบร้านนั่งเก๋ๆอันเนี้ยเริ่มมีแล้วร้านข้างล่างอยู่ตรงนี้ส่วนที่เดินมาข้างบนคือมีทุกอย่าง ก็เลยไม่รู้จะนิยามตลาดนี้ว่ายังไงดีคือแล้วมันยาวมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมเดินลงมาเราจะเห็นร่มแบบเนี้ยมันจะร่มเป็นผุบๆๆๆลงไปจนถึงตรงนู้นเลยอ่ะไม่รู้จะเดิน ทั่วหรือเปล่า ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเดินลึกลงมาขนาดนี้เดินลงมาอย่างนู้น แล้วลึกลงมาขนาดนี้แล้วก็ต้อง continue แล้วเพราะว่าตลาดเวิ้งนี้ก็จะเป็นเวิ้งแบบของสดอะพวกผักอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย คือของทุกอย่างที่ทำครัว ของทุกอย่างที่ทำครัวแล้วก็จะมีแบบของแปลกๆก็เยอะบางอย่างแบบไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนร้านแรกที่ผ่านมาเมื่อกี้เขานั่งแคะเม็ดๆอยู่ก็ไม่รู้ว่าเม็ดอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีของเยอะมากเลยซึ่งยังไม่หมดนะ นู่นลึกไปตรงนู้นเดี๋ยวเดินไหนๆก็ถลำมาแล้วไปต่อดีกว่า ถ้าจะหาจุดชมวิวที่ดีที่สุดในเมืองนะคะก็ต้องมาตรงนี้เลยค่ะคือพระราชวังโรวาก็เป็นพระราชวังที่กษัตริย์พระราชินีเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นระบบประธานาธิบดีคือมองไปรอบด้านก็จะเห็นวิวแบบสวยมากเลยอะอยู่รอบด้านเลยคือมันอยู่ที่สูงเนอะเนื่องจากว่าตรงนี้อยู่บนเนินเขาก็กว่าจะนั่งมาถึงรถติดพอสมควรแต่พอมาถึงตรงนี้ก็แบบสวยเลยค่ะก็ค่าเข้าคือ 40,000 นะคะ 40,000 อารีอารีไปเดี๋ยวไปดูด้านในกัน จริงๆเรื่องของ story ของพระราชวังนี้ก็น่าสนใจนะโรวาเนี่ยคือคำว่าโรวาเนี่ยหมายถึงป้อมปราการนะคะเนื่องจากว่าพระราชวังแห่งนี้ คือสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่17เนาะก็เอาจริงๆก็ถ้าเป็นแบบกษัตริย์อะไรเงี้ยที่อาศัยอยู่นี่ก็300ปีทีนี้เขาสร้างอยู่บนภูเขา คือมันจะเป็นจุดที่แบบทำให้เห็นตัวเมืองอันทนานาริโวเนี่ยได้รอบด้านก็เลยเลือกที่จะสร้างไว้บนยอดเขาเลยก็ทำให้เห็นแบบข้างล่างได้ง่ายอะไรเงี้ยมันน่าเสียดายตรงที่ไฟไหม้ตอนปี 1995 เนอะก็เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่เลยค่ะเขาก็เหมือนปิดมาตั้งนานแล้วก็เพิ่งมา renovate ได้ไม่กี่ปีก็จะสังเกตว่าพระราชวังก็เลยดูใหม่อะไรเงี้ยแต่เขาให้ดูข้างในแต่ว่า ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวิดีโอเลยข้างในก็จะเป็น ของสะสมของข้าวของเครื่องใช้ที่สมัยที่เคยเป็นพระราชวังเนาะก็จะมีพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ รถสำหรับ กษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อาวุธต่างๆนานารวมถึงข้าวของเครื่องราชบรรณาการจากอังกฤษจาก ประเทศต่างๆอะไรเงี้ยที่ส่งมาให้หลักๆก็คือเป็นข้าวของเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆก็น่าสนใจอย่างบางอันเงี้ยเป็นหมวกอันใหญ่ๆมากเลยอะเราก็ไม่ค่อยเห็นแล้วที่อื่นแต่ที่นี่เขาก็จะมีเก็บเอาไว้ไงใดๆก็ตามเนี่ยตรงนี้ก็ถือเป็นเขาเรียกอะไรแลนด์มาร์คที่สำคัญเนาะสำหรับคนที่มาเที่ยวอันทนานาริโวอะไรเงี้ยแล้วอยากจะแบบดูวิวมันเห็นวิวรอบด้านเลยอะตรงนี้ นี่ด้านหลังเรายังไม่ได้ไปดูนะเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเหมือนมันมีเป็นพระราชวังที่มีแบบเป็น chapel อะไรอย่างงี้ด้วยไม่รู้อนูหรือเปล่าข้างหลังมันมียอดอยู่เดี๋ยวต้องค่อยๆเดินไปเนี่ยน่าเสียดายอะห้องนี้ที่เขาไม่ให้ถ่ายให้ดู ห้องหนึ่งของที่อยู่ในพระราชวังเนอะก็มีความน่าสนใจมากคือเขาเหมือนเป็นฉายวิดีโออ่ะให้ดูถึงประวัติศาสตร์ของมาดากัสการ์ไงก็ เราว่าห้องนี้น่าสนใจเพราะว่า น่าเสียดายแหละเขาไม่ให้ถ่ายไงแต่มันจะเป็นวิดีโอที่บอก เล่าว่ามาดากัสการ์เนี่ยความเป็นเกาะเนอะแล้วตอนฝรั่งเศสเดินเรือมาเจอที่นี่ช่วงประมาณ 1895 โดยประมาณแล้วก็โจมตีเลยตอนนั้นยังเป็นเมรินาอาณาจักรเมรินาอยู่ก็ปกครองที่นี่เนาะก็จะมีพระราชวังอยู่ที่นี่ พอเดินเรือมาปุ๊บก็โจมตีหลายๆเมืองจนกระทั่งก็ยึดได้สำเร็จแล้วก็มาดากัสการ์ก็ตกเป็นสมบัติของฝรั่งเศสอยู่60กว่าปีจนประมาณ1960เนี่ยถึงได้เป็นเอกราชหมายถึงมาดากัสการ์เนาะก็แต่ตอนนั้นเนี่ยก็เนรเทศคนที่เป็น queen ที่เป็นแบบผู้นำเลยเนี่ยไปอยู่ที่รียูเนียนแล้ว queen นั้นก็จากรียูเนียนย้ายไปอยู่แอลจีเรียอีกต่อหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น story ที่น่าสนใจแต่ว่าน่าเสียดายเขาไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แต่ตอนนี้พระราชวังอันนี้ก็เหมือนเปรียบเป็นเขาเปลี่ยนเป็น museum แล้วเนาะก็มีของสะสมเยอะเลยค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหลังอีกเพราะว่ายังมี chapel ด้านหลังอีก จริงๆลงมาจากพระราชวังไม่ไกลเลยกำลังจะไปที่อื่นต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าผ่านตรงนี้ก็เลยถาม คนขับที่พามาเขาบอกอันนี้เป็นมหาวิหารของอันทนานาริโวเนาะจริงๆตอนที่เรามาตอนแรกเราก็ดูก่อนว่าเอ๊ะที่นี่เขานับถือศาสนาคริสต์อิสลามอะไรยังไง เกือบครึ่งๆเลยอะคริสต์อิสลามเนี้ยเกือบครึ่งๆเลย อาจจะ60-40อะไรอย่างเงี้ยคริสต์60ก็อย่างอันนี้เป็นมหาวิหารใช่ไหมคะที่นี่ก็สร้างในช่วงปลายศตวรรษที่19ค่ะแล้วก็เป็นแบบนีโอโกธิก ข้างในก็จะเป็นแบบกระจกสี สวยๆเลยนะข้างในแต่ว่าจริงๆที่นี่เขาจะมีหลายโบสถ์เนอะถ้าเราผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นแบบบางโบสถ์ก็จะแบบดูใหญ่โตโอฬารเลยแต่ว่าอันนี้คือถ้าสำคัญที่สุดก็คือที่นี่ค่ะ มาถึงที่อันทนานาริโวเนี่ยนะมันออกมาจากนอกเมืองประมาณ22กิโลมันจะมีอันเนี้ยค่ะ Lemur Park ก็แต่จริงๆอ่ะตอนแรกคิดว่าใกล้ๆเนาะ22กิโลมันควรจะใกล้ใช่ไหมรถติดมากตลอดทางผ่านชุมชนผ่านตลาดผ่านอะไรกว่าจะมาถึงคือแบบ ใช้เวลาเกินชั่วโมง22กิโลแต่ว่าอันนี้เลยพอออกมานอกเมืองก็จะเป็น Lemur Park มาถึงมาดากัสการ์เนาะถ้าจะมีอยู่2อย่างที่เราไม่ควรพลาดก็คือมาที่ Lemur Park แล้วก็บอบับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น1ใน2อย่างที่ควรจะเห็นไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนี่ตาส้มๆอย่างนี้เลยตัวจริงเป็นยังไงไม่รู้รู้แต่ว่านี่คือของที่ คนมาดากัสการ์ทุกคนอยากมาเห็น ตอนแรกก็เฉยๆนะแต่มาแล้วก็บอกว่าตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้คุณไกด์อ่ะเขาบอกว่าลีเมอร์เนี่ยมีเฉพาะที่มาดากัสการ์เท่านั้นเวลาเราเห็นอยู่ที่อื่นเนี่ยก็คือเอาไปจากมาดากัสการ์ที่นี่เนี่ยที่ Lemur Park อ่ะเขาจะปล่อยเลยไม่มีกรงนะปล่อยลีเมอร์ให้อยู่หากินอย่างนี้เลยแต่ว่ามี feed วันละ4รอบนะ feed อาหารซึ่งเขาก็กินกล้วยกินแครอทอะไรกินอย่างเงี้ยก็จะอยู่ตามอย่างนี้เลยทีนี้ลีเมอร์ที่นี่เนี่ยมี7สายพันธุ์7สปีชีส์อันนี้เราดูมาแล้ว1 2 3อันนี้เป็น dancing species จะกระโดดจ้ำไปตาม ต้นไม้ต้นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็น crown lemur คือตรงหัวก็จะมีแบบเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนมงกุฎอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อันนี้เป็นอีก1ใน7แต่เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันบ้างคือแก๊งนี้กำลังแบบ enjoy eating มาก <laughs> เดี๋ยวไปดูที่อื่นกัน ตะกี้ก็ลืมบอกไปนะคะว่าลีเมอร์ในที่ Lemur Park เนี่ยทั้งหมดมีอยู่ 49 ตัวที่อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ที่นี่เนาะถือว่าน้อยนะน้อยกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สำหรับคนที่นี่เนี่ยเขาก็พยายามดูแลเนื่องจากว่าอายุของมันเนี่ยเต็มที่อยู่ที่ 15 ปีไอ้ที่เราเจอตัวแรกๆอันนั้นอะตัวประมาณนี้ก็ประมาณ 8 ขวบแต่ถ้าอายุสูงสุดเนี่ยจะ 15ก็จะจากโลกนี้ไปแต่ประเด็นคือว่าลีเมอร์เนี่ยบางทีอ่ะต่อปีอ่ะมันสามารถออกลูก 2-4 ตัวเลยนะแต่ว่าครึ่งหนึ่งอ่ะของลีเมอร์ที่ออกลูกมาบางทีก็ตาย ตกต้นไม้มั่งหรือว่าโดนพวกเหยี่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องพวกนี้ไปก็เลยทำให้มันก็เลยเหลือไม่เยอะเมื่อกี้ที่เจ้าหน้าที่อธิบายให้ฟังนะ จริงๆเขาก็มีกฎเนาะตอนที่เดินเข้าตรงทางเข้าเลยอะ่ะเขาก็เขียนไว้ว่าห้ามให้อาหารห้ามเข้าใกล้เกิน2เมตรแต่เวลาเรายืนเฉยๆอะ่ะเดี๋ยวมันมาเองเหมือนตรงเมื่อกี้เราก็ยืนเฉยๆอย่างเงี้ยเนาะน้องก็มาเองเลยจ้ะวนรอบๆอะไรอย่างเงี้ยมันลักษณะเหมือนตอนไปแอนตาร์กติกาเพนกวินอ่ะเขาก็จะมีกำหนดไว้ว่าห้ามเข้าใกล้เพนกวินเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะอยู่เฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวมันมาเองอันนี้ก็เหมือนกันเราก็จะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มาเดินรอบๆเองอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าเราค่อนข้างโชคดีเนาะวันนี้ที่มันออกมาเยอะเพราะว่าก็ไม่ได้ออกมาเยอะตลอดนะเป็นช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวน้อยด้วยนะเรารู้สึกว่า อย่างวันนี้เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณไม่ถึง10คนเรา รอบนี้มีเรา3คนแค่นี้นอกนั้นก็ไม่มีแล้วคือมันเป็น season ที่นักท่องเที่ยวน้อยด้วยอ่ะลีเมอร์ก็เลยออกมาเยอะก็สำหรับใครจะมานะคะจริงๆเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นเดือนที่คนจะมาน้อยแต่มันเป็นเดือนที่อากาศไม่ร้อนไม่หนาวอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครมาก็ออกมาจากอันทนานาริโวนิดเดียวเองค่ะแต่ว่าใช้เวลานานเรื่องรถติดเท่านั้นเองดีอ่ะชอบแต่เมื่อกี้อีกนิดนึงตรงเมื่อกี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของลีเมอร์ของมาดากัสการ์เลยเนอะก็คือเป็นสปีชีส์ ringtail ก็คือหางของมันเนี่ยจะมีสีขาวกับสีดำ14 กับ 14 ขาว 14 ดำ 14 อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของมาดากัสการ์เลยพันธุ์นี้ก็เป็นหนึ่งใน7สปีชีส์ที่อยู่ในลีเมอร์พาร์ค ก็ในย่านใจกลางเมืองอันทนานาริโวเนี่ยนะคะมันจะมีถนนหนึ่งที่เขาเรียกว่า Independence Street ก็จะเป็นถนนที่หัวถนนเลยก็จะเป็นสถานีรถไฟเก่า ซึ่ง ตลอดถนนก็จะเป็นเหมือนแบบอาคารยุค colonial อะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามามันก็จะออกสีเนี้ยพาสเทลพาสเทลก็เป็นย่านใจกลางเมืองเลยผู้คนก็จะออกมาเดินกันตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มามาดากัสการ์เที่ยวนี้เนี่ยนะคะเราก็ใช้บริการ booking.com เกือบทุกอย่างเลยค่ะไม่ใช่เฉพาะที่พักอย่างเดียวเริ่มจากตั๋วเครื่องบินที่จองมาจากกรุงเทพฉันก็จองผ่าน booking.com จ้ะเพราะว่ามันสามารถเลือกได้เลยเนาะเราจะ search จากฟิลเตอร์จากอะไรเอาจาก flight ที่ดีที่สุดก่อนหรือจะ flight ราคาที่ถูกสุดอะไรแบบนี้มันสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันที่พักก็เหมือนกันค่ะเลือกฟิลเตอร์ได้เลยว่าจะเอามีอาหารเช้าไหมราคาประมาณไหนเรตติ้ง ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยสามารถฟิลเตอร์ได้เลย มันจะช่วยได้เยอะเลย ซึ่งใครที่จองแล้วเราพูดเสมอนะคะว่าอยากให้สมัครเป็น member ของ Genius Loyalty Program ค่ะ เพราะว่ามัน work มาก อันเนี้ยใช้มาแล้วแล้ว work แล้วรู้สึกว่าพอเป็นอย่างเราเป็นเลเวล3แล้วเนาะ บางโรงแรมอะอาหารเช้าคิดค่าบริการใช่ไหมแต่พอเป็นGenius Loyalty Program น่ะเขาก็แบบเหมือนฟรีอาหารเช้าให้เลย offer ให้อะไรอย่างเงี้ยบางโรงแรมนะไม่ใช่ทุกโรงแรม บางโรงแรมก็ จะมีแบบ late check out early check in ให้ฟรีสิทธิประโยชน์มันเยอะมากอะค่ะรถเช่าก็ลด 10%เนี่ยมันลดเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้ booking.com เป็นประจำก็อย่าลืมสมัครด้วยนะคะ Genius Loyalty Program ค่ะ ปี 2025 เรามีทริปที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ ใครที่อยากไปเที่ยวด้วยกัน ช่วงเดือนตุลาค่ะ ประมาณวันที่ 6-13 ตุลา เราจะไปซาอุดิอาระเบียกัน เราเพิ่งไปถ่ายรายการมาที่ซาอุดิอาระเบียเนาะแล้วก็แบบ Amazing มากค่ะ ทั้งเจดด้าเอยทั้งโดยเฉพาะอัลอูล่านี่คือที่สุดเลย ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ทั้งเรื่อง landscape นี่คือสุดยอดมากๆค่ะที่นี่ เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวซาอุกัน ซึ่งตอนนี้เปิดประเทศแล้วอ่ะง่ายได้หมดเลย ทั้งเรื่องการทำวีซ่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดต่อไปที่ Get Awaycation ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ตลอดทั้งปีนะ 2025 เราจะมีทริปในประเทศเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะลีเป๊ะเอยอะไรเอยมีอีกหลายที่เลยพัทลุงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะส่งข่าวเรื่อยๆนะคะ ใครอยากไปเที่ยวกับเราก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ Power Bank 3 อันนี้สามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตามกฎเนี่ยไม่สามารถเอา power bank พกขึ้นเครื่องเนี่ยถ้าเกิน 32,000 พกขึ้นไม่ได้ อันนี้ 10,000 นะคะ สามารถพกขึ้นเครื่องได้เลย อันนี้เบามาก อันนี้ 10,000 คือแบบ เราชอบมากเลย แล้วก็ นี่ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เดี๋ยวนี้ power bank ทุกรุ่นนะคะ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เลย ก็ใครจะชาร์จก็ดึงอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เสียบตูดโทรศัพท์เลยชาร์จได้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป ส่วนอันนี้ 20,000 นะคะ ก็เช่นกันค่ะ มีสายอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป อันนี้ work มาก แต่ถ้าใครอยากใช้ได้นานหน่อยก็จะเป็นอันนี้ค่ะ 30,000 ก็ยังไม่ผิดกฎอยู่ดีเนาะยังหิ้วขึ้นเครื่องได้ อันนี้ก็จะมีสายชาร์จอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ในตัวเหมือนกัน จุดเด่นเลยสรุปอีกที ไม่ต้องพกสายชาร์จ ใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android แล้วก็มีมาตรฐานมอก.ข้อสำคัญพกขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ ใครสนใจจะซื้อแบบ 10,000 20,000 30,000 สั่งซื้อได้ที่ Line Juicy Journey นะคะ สินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ JUIZY JOURNEY Juicy Journey add ไลน์มาเลยค่ะ
สนับสนุนโดยโคลัมเบีย Thailand กระเป๋าเดินทางแคคจิโอนี่
สำหรับคนที่จะมาเที่ยวมาดากัสการ์นะคะ เดี๋ยวบอกข้อมูลการเตรียมตัวทั้งหมดไว้ก่อนดีกว่านะว่าถ้าจะมาเที่ยวเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง ก็อย่างแรกเลยเรื่องของวีซ่านะคะ เรื่องของวีซ่าเนี่ยสำหรับคนไทยที่จะมาสามารถทำวีซ่า on arrival ได้เลยค่ะ คือถือพาสปอร์ตไทยมาพอผ่านตม.ปุ๊บ ยื่นให้เขาจ่ายเงิน 10 ดอลลาร์ค่ะ ก็ประมาณ 300 กว่าบาทเนาะแล้วก็สามารถเข้าประเทศได้เลย ส่วนเรื่องของเที่ยวบินค่ะ เราอะทริปนี้เราจองด้วย booking.com นะคือ booking.com เขามีจองเที่ยวบินจองที่พักอยู่แล้ว เราก็จองเที่ยวบินมาด้วย ซึ่ง สำหรับใครที่จะมาเนี่ยเลือกได้ 2 choice นะคะ ก็คือ Ethiopian Airlines กับ Kenya Airways คือจะมาฝั่งไหนก็ได้ ถ้ามาเคนยาก็ผ่านไนโรบี แล้วก็ต่อเครื่องมาที่ อันทนานาริโวหรือถ้าจะมาด้วย Ethiopian ก็กรุงเทพแอดดิสอาบาบาแอดดิสอาบาบาอันทนานาริโวใช้เวลาก็ใกล้ๆกันเลยค่ะ ก็เลือกเอาว่าสะดวกแบบไหนอะไรอย่างนี้ว่าอยากจะแวะเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะส่วนเที่ยวบินไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้คือสมุดวัคซีนไข้เหลืองนะคะที่แอฟริกาเนาะต่อให้เขาจะตรวจไม่ตรวจไม่รู้ เราถ้าเขาเรียกตรวจขึ้นมา ถ้าเราไม่มีโชว์เนี่ยเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องติดไอ้สมุดวัคซีนไข้เหลืองมาด้วย เล่มเดี๋ยวนี้ฉีดเนี่ยก็ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องไปแต่ก่อนมันจะเป็น 10 ปี 10 ปีเนาะเดี๋ยวนี้ใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ก็วัคซีนไข้เหลืองอีกอันหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องของเงินค่ะ อันนี้เนี่ยที่นี่เขาใช้เงินสกุลอารีอารีก็1ดอลลาร์ สหรัฐก็จะประมาณ 4,500 อารีอารีค่ะ ค่าครองชีพโดยรวมอ่ะในความรู้สึกเราอ่ะเราคิดว่าถูกนะ ถูกค่ากินค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าไม่ได้แพงเลย ถ้าจะแพงอย่างเดียวค่าเช่ารถข้ามเมืองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแพงตรงนั้น อย่างโรงแรมอย่างเงี้ยดีดีคืน1,000กว่าบาทเงี้ยค่ะรวมอาหารเช้าด้วยในอันทนานาริโวเลยอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก็อันนี้ผ่านไปเสร็จแล้วมาเรื่องของความปลอดภัยเนาะคือคนก็จะ concern เรื่องนี้แน่นอนค่ะเป็นเรื่องที่เราต้องดูคือแอฟริกาแน่นอนแล้วเศรษฐกิจไม่ดีทั่วโลกตอนนี้ด้วย เรื่องของล้วงกระเป๋ามีไหมมีเรื่องของกระชากมือถือมีเราสังเกตจากไกด์ที่เขาพาเราทัวร์เราเที่ยวอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะเตือนตลอดว่าระวังมือถือระวังมือถือคือมันจะมีแบบวิ่งมาหรือขับรถมาแล้วก็กระชากอะไรเงี้ยมันก็จะมีทรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย มาที่นี่ก็ยังต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นมีคนเที่ยวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จะให้ดีให้อุ่นใจอะเราว่ามี local guide อะจะช่วยได้เยอะจะช่วยให้อุ่นใจอะเวลามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคอยประสานงานให้โดยเฉพาะคนที่เขาพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งถ้าเราพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เนี่ยมันจะยากแหละ เพราะคนที่เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ คือ main หลักของเขาเนี่ยคือเขาพูดภาษาราชการของเขาเนะเป็นภาษาฝรั่งเศส ดังนั้นเนี่ยถ้ามีไกด์ที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะอันนี้ ถัดมาเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศนะคะ มาช่วงไหนดีถ้าเป็นฤดูที่มันเป็นแบบ season ของการเที่ยวอากาศโปร่งโล่งแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องเป็นช่วงตั้งแต่เดือน เมษาพฤษภาเป็นต้นไปไปจนถึงเดือนตุลาค่ะ ตรงนี้เป็น dry season เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีฝนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าหน้าฝนมันคือเฉอะแฉะคือเฉอะแฉะเลยนะ โดยเฉพาะไอ้ที่เบาบับอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นโคลนเป็นอะไรได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาแล้ววางแผนเรื่อง season ได้ก็ดีเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ของการเตรียมตัวของคนที่จะมาเที่ยวมาดากัสการ์ค่ะ มาถึงมาดากัสการ์ทั้งทีเนอะเขาเก่งพวกเรื่องงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเดินตลาดเขาหน่อย คือตลาดถ้าเป็นตลาดขายแบบพวก งานฝีมือเครื่องเนี่ย พวกเครื่องจักสานพวกงาน เหมือน artisan market อะไรอย่างเงี้ย ก็มีใหญ่ ๆ อยู่ที่นี่ คือตรงนี้เขาเรียกลาดิกนะ ก็เปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่6โมงเช้าถึง1ทุ่ม คือใครมา late หน่อยก็ได้เหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆดูว่ามีอะไรน่าช็อปบ้าง แต่แบบโอ้โห เมื่อกี้ดูแล้วแบบ พวกกระเป๋ากระเป๋าสานกระเป๋าถักอะไรอย่างเงี้ยสวยๆเต็มเลย งานไม้ของที่ระลึกทุกอย่างอ่ะเอาว่าใครหาของที่ระลึกอ่ะมาที่นี่ได้แน่นอน แล้วก็อย่าลืมต่อราคาด้วยนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดฟรีมาก พอเราถามปุ๊บเขาถามเลยว่าต่อราคาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวไปดูกัน คือนอกจากพวกงานไม้ที่แบบเป็นงาน handmade อะไรเงี้ยเขามีไอ้พวกหินหินอย่างเงี้ยเยอะมากเลยอะหินแบบที่เหมือนแบบหินจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกนายเห็นไหมไอ้ก้อนสีชมพูใหญ่ๆอะแล้วตรงนี้ก็มีเนี่ยเหมือนเป็น บอกไม่ถูก อ๋อ เขามาหาเพชรหาพลอยกันที่มาดากัสการ์ใช่ไหม ที่แบบเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งคนไทยมาทำงานแล้วมาหาเพชรหาพลอยใช่ที่นี่ไหมอะ เนี่ย คนอื่นมาตามหาอะไรไม่รู้ แต่ฉันมาตามหาภาพเขียน ทุกคนรู้ดีว่าฉันสะสมภาพเขียนจากทั่วโลกนะ เราก็พยายามหาภาพเขียน คือมาที่นี่ก็กำลังดูอยู่ว่าดูเป็นอะไรยังไงดี แต่มันก็มีหลากหลายนะ แต่หลักๆเขาจะเน้นแบบพวกต้นเบาบับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างงี้เห็นไหมต้นเบาบับ แล้วก็แบบวิถีชีวิตคนมาดากัสการ์ แล้วก็มีลีเมอร์ด้วย อันนี้ลีเมอร์ ร้านนี้สวยมาก ถูกใจเลย เดี๋ยวขอเลือกก่อน คือร้านอื่นๆอ่ะเขาก็มีภาพไอ้เบาบับเนี่ยเยอะแหละ แต่แบบมันจะเป็นแบบ เหมือนไม่ได้ detail อ่ะ แต่ร้านเนี้ยจะมีความ detail อะไรอย่างเงี้ยในภาพ เดี๋ยวลองดูก่อน แต่ก็สวยดีร้านนี้
1 2 3 4
ได้มาละไม่เหลือ ร้านเนี้ยงานละเอียดกว่าร้านอื่นๆไงจะมีโทนความโทนเนี่ยอันนี้แหละที่เราได้มาจะมีความโทนแบบ บอกไม่ถูกแต่ก็ถูกใจมีความรู้สึกว่าเขาละเอียดกว่าร้านอื่นอะไรเงี้ยแล้วป้าเขาเป็นหนึ่งในศิลปินที่วาดเองด้วยวาดกับเพื่อน2คนเขาบอกอะไรเงี้ย ก็ได้มาแล้ว2ชิ้นจ้า ก็แต่ก็ต่อรองได้เนาะเวลาที่เขาบอกราคามาอะไรอย่างเงี้ย20% ต่อลงมา 20% ขึ้นไปก็ไม่ได้มีแค่ภาพเขียนนะมันมีอย่างอื่นด้วยเครื่องประดับอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเดินดูเรื่อยๆเพราะว่าพวกแอฟริกาเขาก็เด่นพวกเรื่องเครื่องประดับอะไรอย่างนี้เหมือนกันอย่างเงี้ย ไปเดินต่อเสียเงินแล้วสบายใจ ก็เป็นมาดากัสการ์ที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าแค่เมืองหลวงอ่ะก็มีอะไรให้ดูเยอะแล้วนะตอนแรกคิดว่าอ่ะ ตัวทาน่าเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรให้ดูแต่ปรากฏว่าก็มีทุกอย่างเลยนะมหาวิหารพระราชวังรวมถึงตลาดด้วยค่ะก็เดี๋ยวไอ้ตรงตลาดลาดิกเนี่ยมันยาวกว่าที่เราคิดนะตอนแรกเราคิดว่าอาจจะแบบประมาณ100 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนู่นไปถึงนู้นอีกยาวมากอ่ะคือถ้าเดินยังไงก็เดินไม่จบเดินยังไงก็เดินไม่จบเพราะว่ามันยาวไปถึงตรงนู้นเลยอ่ะเรียกว่าเป็นตลาดที่ยาวมากแต่ถ้าใครอยากจะหาพวกของที่ระลึกกลับบ้านของแต่งบ้านของประดับ เหมือนเราอย่างเงี้ยเราก็ได้ภาพเขียนใช่ไหมคือที่นี่ก็จะแบบเหมาะมากเลยค่ะที่จะมาเดินแต่ก็ถ้าเราจะไม่ชอบอย่างนี้เราไม่ชอบตื้อๆอ่ะที่เขาจะแบบเหมือนพยายามลากให้เข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียอรรถรสในการช้อปปิ้งไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบอยากเดินชิลไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยชอบอันไหนอ่ะโอเคค่อยต่อรองกันแต่คนที่เนี่ยเขาจะอย่างนี้เลยเขาจะกวักมือเรียกเนี่ยมานี่มานี่มานี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้อนที่เข้าร้านอ่ะก็ เอาเป็นว่าใครอยากได้ของก็มาที่ ตลาดลาดิกนะคะสำหรับ episode นี้เนี่ย เป็น episode แรกในการมามาดากัสการ์นะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะที่มอรอนดาวาค่ะก็จะไปดูไฮไลท์อย่างถนนสายเบาบับกันก็ต้องติดตาม episode หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเมืองไทยประกันชีวิตซามูไร Wi-Fi ค่ะสัญญาณทะลุทะลวงมากขนาดเป็นแอฟริกาก็ยังแบบว่าใช้ได้ตลอดเลยและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับทริปนี้ค่ะ booking.com ค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นการจองเที่ยวบินจองที่พักสามารถใช้ Booking.com ได้หมดเลยนะคะ โหลดมาไว้เลยค่ะ โหลดแอปมาไว้ที่หน้าจอมือถือ หรือใครจะสะดวกเข้าเว็บไซต์อะไรก็ได้ แต่ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ แนะนำให้สมัครอย่าลืมนะ Genius Loyalty Program เลิศมากค่ะ ได้ส่วนลดทั้งส่วนลดที่พักและสิทธิประโยชน์อีกมากมายค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ เจอกัน episode หน้าที่โมลอนโดวาสวัสดีค่ะ